ที่ระยะแบบประมาณ 18 โล แล้วมันขึ้นทางชันอย่างเดียว ช่วงนั้นเราต้องมีแบตควรจะ 50
เกินพี่เกินดีกว่า
เกิน
โอ๊ตเคยเข็นโอ๊ตเหนื่อย
ได้ไป อันนี้ใครนำ
พี่หน่องฮะ
ได้ครับ พร้อมนะ
พี่หน่องนำแล้วก็คุณออฟแล้วก็
พร้อมนะ
เอ้ยถ้ากล้องพร้อมเดี๋ยว ให้โอ๊ตตามเลยได้ไหม
ไปเลย
ไป เมื่อกี้เรามาถึงแค่ตรงนี้เนาะพี่เนาะ ผมไลน์พี่เลยพี่
โอ้ชันนะเนี่ย
ครับ ได้ เปิดพัดลมแล้วใช่ไหมพี่ โอ้ตามพี่ติดแต่อาจจะต้องทิ้งระยะพี่หน่อยเพราะว่าบาชิดเกิน
ระวังนะครับ
ครับ อึ๊บ เยี่ย ไป พี่ไปไหนผมไปด้วย
เชี่ย
โอ้โห ผมพลาดมาแล้วพี่ อึดละ
ยังได้ครับยังได้
โอ้ย เฮ้ยของคุณอ๊อฟไปแล้วหนึ่ง ติดเลยครับ
โอ้โห 70% แล้วครับตอนนี้
โอ้ย เย็ด ข้างบนมันชันมากเลยนะพี่ตรงนั้นอะ เฮ้ยพี่ไหวเหรอ
บาย
ไป
สุดยอด
สุดยอด แม่
74%
ง โอ้ พักไหมพี่
ฮะ
ไม่พักนะไป
ขาไม่มีแตะพื้นครับขาไม่มีแตะพื้น
ผมเหมือนกัน
โอ้ย
โอ้ย มา เมื่อยยิบหาย
ลุยครับ
ไปครับ
ผม overload นะครับ ไปกันก่อนเลย
ครับ รับทราบครับรับทราบ
พักเครื่องครับ อย่าฝืนอย่าฝืน ครับไปกันก่อนเลยครับ ได้ครับได้ครับ
ผู้รอดชีวิต2คนนะครับ
นี่ก็เรียกภูเครือนะครับ
เขาเรียกอะไรพี่
เป็นยอดชมวิวภูเครือนะครับ
ภูเครือโอเค
ภูเขา
ผม มากับพี่หน่องเราไม่กลัวอยู่แล้วครับ พังก็ซื้อใหม่ครับไม่ต้องไปกลัว
โอ้โห
<laughs> ชีวิตเราทำงานมาเพื่ออะไรพี่ ผมพูดถูกไหม
ยอด คนพบความสุขเลยฮะ
ใช่ โอ้ยมีลาน้ำ ถ้าเป็นช่วงแรกๆผมคงมาไม่ได้
ตอนนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว
ตอนนี้ได้เทคนิคพี่หน่องช่วยเยอะ
โอ้ยลำน้ำครับ
ลำน้ำครับผม ไปตามลายแกเลยนะครับ ที่หลวงพ่อบอกเลยมีทางเล็กๆอุ๊ย ถ้าพี่หน่องคว่ำเราจะไม่เสียเปล่านะครับ <laughs> ผมจะคว่ำก่อนละสิเนี่ย
โอ้ยทางสวยอ่ะ โอ้มีอีกลำธารหนึ่งนะครับ
เฮ้ยคุณอ๊อฟมาโอ้
โอ้ยอีกลำธารหนึ่งอ่ะ ธารเล็กๆน่ารักน่ารัก
เฮ้ย ดินระวังดินด้วยคุณอ๊อฟดินมันล้วน
อ๋อวันนี้ต้องมาตรงปูนนะเดี๋ยวมันใบไม้สไลด์
มาปูนฮะ ขึ้นซ้ายมาปูน โอ้ตอนลงเนี่ยเลยพี่ นึกออกไหม
ไอออฟลงโชว์เลยไอโอ๊ตอะลง
โดนนำเหรอโอ้เปิดกล้องหลังโอเค ห้ามขาห้ามแตะพื้น เขาบอกกี่กิโลนะ ผมไม่ว่าไม่ใช่แล้ว
บอกว่า
ที่ว่ามันเกินน่ะนะ ทำไมเครื่องของคุณพี่ก๊อฟเขา overload ง่ายจัง
ตัวอาจจะ
อ๋อ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดของคุณออฟตัดใช่ไหม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วรำคาญเว้ย โอ้เป็นการล้างล้อจ้ะ
เป็นการล้างล้อ
ไม่ใช่ตัดนะครับล้ม
เอาล่ะ
ใช่ครับ
ผมได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ด
มันล้มไงองศามันไม่ได้มันก็เลย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ่ะขึ้นเหรอพี่ เอาอ่ะ
เอาดิ
เอาดิ
มันสุดอะ
ใช่
ตามไปครับ
พังก็ซื้อใหม่ 1 2ไป
โอเคไหมครับ
ต้องชนกิ่งไม้เลยครับระวังนะครับ
กิ่งไม้ โอ้ตรงนี้แหละไอ้เหี้ยอึ๊บ โอ้ยพี่
อะไรครับ
โอ้โห
เกมเลยครับ
เจนกับผมขึ้นไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวถ้ามีต้นไม้อะผมขึ้นได้
เฮียแม่งลื่นว่ะ
ใช่
มันเป็นร่องไงเนาะ
ช่วงพี่พึบเมื่อกี้โอ๊ตเกือบแล้ว
แต่ถ่ายอยู่นะ
เอ้ยพี่โอ้โหเต็มหน้ามัน โอ้โห โอ้เต็มแว่นเลย
โอ้พอแล้วพอดิ
โอ้
โอ้ ดินเต็มเลยครับเนี่ย
เต็มหน้าครับ แม่งล้อโคตรแรงเลย
เข้ากล้องเลยนะดินเข้ากล้องเลย
โอ้โหโอ้โหพี่ลงเหรอ
แม่งลื่นอ่ะ
ใช่
เราต้องเชื่อว่า
เอาไงดีอ่ะ
มันไปอีกเหรอพี่มันหมดยัง
ผมว่ามัน ไม่น่า
มันไม่น่าไกลอย่างนี้นะพี่ผมว่าขึ้นทางนู้นป่ะพี่น้อง ที่เมื่อกี้พี่เห็นว่าที่มันเป็นขวา
นี่มันจะไปไหนเนี่ย
ลองไปนะไป
เราจะกลับไม่ถูกนะ
ทุก ไหนอด